ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะครับ Cat Master Thai วันนี้เราจะมาสอนโหลดโปร Arceus X อีกแล้วนะครับหลังจากหายกันไปนาน ซึ่งวันนี้เราจะมาโหลดเวอร์ชั่น 2.0.1 นะครับ ว่า 2.1 ซึ่งห่างหายไปนานเลยครับ โอเคเข้ามาลิงก์แล้วใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่ตรงสีฟ้าๆอาจจะไม่ทันเนอะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ตรงครับตรงกลางโอเคมันจะขึ้นหน้านี้กดดาวน์โหลดไปทุกอันเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้มันจะมีคำสีฟ้าๆอยู่ให้ทุกคนกดไปเลย Arceus X เลย และจากนั้นนะครับให้ทุกคนเปิดไปที่ดาวน์โหลดนะแล้วต้องรอให้ขีดสีฟ้า ตรงไฟล์นี้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วถ้าเป็นวันนี้คือมันเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ แต่ก่อนที่จะดาวน์โหลดนะครับทุกคนลบเกม Roblox ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์เดียวกันนะไฟล์เกมเดียวกันนะครับไม่สามารถ อยู่แทรกเดียวกันได้ โอเคนะครับแล้วให้ทุกคนกดเข้าเกมเลยดูข้อโหนะ แล้วก็รอนะครับผม แล้วก็หาเกม Roblox ครับแล้วก็เปิดให้เหมือนเป็นไฟสีฟ้าเหมือนอื่นๆนะครับ เหมือนแอปอื่นนั่นแหละโอเคแล้วทุกคนนะครับจะเห็นไอ้ตรงจุดตรงกลางใช่ไหมที่มันเขียนว่าดอนอะไรนั่นแหละผมอ่านไม่ออกนะเพราะว่าผมกำลังพากย์อยู่นะครับ ใกล้ๆโอเคสีแดงนะน้อยกดปุ๊บแล้วก็กดโอเคไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับผมนะทุกคนกด get key สีแดงๆไปเลย อย่ากดโค้ดนะครับโค้ดคือปิดนะ รอสักครู่ครับมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะ รอมัน loading ครับ โอเคโหลดแบบนี้ปุ๊บให้ทุกคนกดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมเนาะ กดเลยถ้าเป็นติ๊กถูกเนี่ยคือถูกนะครับผมนะถูกหวยกันไม่ใช่ แล้วจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ทุกคนกดไปเลย มันจะดูยากนิดหนึ่งนะผมก็งงเหมือนกัน โอเคแล้วก็รอไปเดี๋ยวเขารอ อุ้ยมือถือตกโอเคเราก็เลื่อนมาครับแล้วก็กดว่า free access with ad นะครับโอเคแล้วมันจะมีคำว่า disconver กับอะไรนี่แหละครับ แล้วก็กด กากบาทนะครับแล้วให้สังเกต เลขด้านบนนะครับถ้ามันหมดปุ๊บก็กดกากบาทครั้งนะ ติ้นผม แบบพันกันอีกแล้วโอเคอีกอันนึงก็ทำเหมือนกันครับจนสองอันนี้มัน เป็นติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดด้านล่างเลยนะ สีดำๆนะครับโอเคแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับอันที่สองนะให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ กดสีแดงๆตรงนี้อ่ะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นอันนี้นะครับโอเคกดเหมือนเดิมนะครับ มันจะเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัด ไปเลยละกันนะครับผมนะเร่งความเร็วแสงไปเลยนะครับ อันที่สามก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมเนาะโทโชนะครับ โอเคนะครับอันที่สามก็ทำเหมือนกันเลยนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับอันที่สามจะเหมือนอันก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ามันไม่เหมือนเนี่ยทุกคนก็ไปหาดูช่องอื่นได้นะครับ ถ้าของผมแล้วทุกคนลองทำตามแล้วมันดูไม่เหมือนเนี่ยผมก็ ขอให้ทุกคนไปดูช่อง อันอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออันสุดท้ายแล้วนะครับ กดเลย กดแล้วนะครับมันก็จะขึ้น หน้าแล้วนะครับ นี่คือหน้าของเรานั่นเอง นะ XQ นี่คือจะเหมือนในคอมเลยนะครับผมนะ แล้วมีความคล้ายคลึง เหมือนอันเดิมอยู่นะถ้าทุกคนอยากจะปิดก็กดกระบาดนะครับตรง ด้านบนนะครับไม่กดสี่เหลี่ยมนะ แล้วข้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค XQ ส่วนสคริปต์ครับก็น่าจะรวมสคริปต์ที่เราเซฟมั้งครับผมไม่รู้นะ โอเคถ้าเราอยากใส่สคริปต์ก็ลบตรงนี้นะครับ ลบนะ โอเคเราก็ใส่สคริปต์ไปเลย ใส่สคริปต์ นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมพิมพ์มั่วนะเพราะว่าผมไม่มีสคริปต์นะครับ แต่ด้านล่างมันจะไม่โผล่อะไร XQ อะไรใช่ไหมครับให้ทุกคนเปลี่ยนไปตรงหน้าอื่นก่อนนะครับ หน้าอื่น มันจะไม่มีโอเคเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะมีแล้วนะครับผมนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบเบต้านะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคถ้าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เพราะว่าเนี่ยคลิปนี้ มันไม่มีคน ติดตามเลยแต่มีคนดูเป็นหมื่น ขอให้คนติดตามเป็นหมื่นด้วยครับขอนะ